Change by ไทยธรรม ชีวิตใหม่ที่ไทยธรรม โดยไทยธรรม อัลไลแอนซ์
ค่ะคุณผู้ฟังคะกลับมาพบกับจารุณีอีกครั้งค่ะในช่วงเวลาของ Change by ไทยธรรม ชีวิตใหม่ที่ไทยธรรมและวันนี้เราก็มีเรื่องราวน่าสนใจ ชื่อว่าเป็นประโยชน์และก็เชื่อว่าเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตได้เป็นตัวอย่างได้อย่างดีเลยล่ะค่ะวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของโรคทูเร็ต ซึ่งอยู่ในกลุ่มโรคเดียวกับโรคติ๊ก Tic Disorder นะคะเกิดจากการที่สมองสั่งการให้เกิดการเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อโดยไม่ได้ตั้งใจเช่นกระพริบตาอ้าปากยักไหล่หรือแขนขากระตุกเรียกว่า motor tics นะคะหรืออาจมีการเปล่งเสียงขึ้น vocal tics จากลำคอ หรือจมูกโดยที่เจ้าตัวไม่ได้ตั้งใจเช่นไอกระแอม สูดจมูกฟึดฟึดฟึดอย่างเงี้ยนะคะหรือส่งเสียงในลำคอบางครั้งอาจมีพูดซ้ำๆหรือสบถเป็นคำหยาบได้ถ้าผู้ป่วยมีอาการทั้งสองอย่างเลยคือ motor หรือ vocal tics เอ่อคือมีการเปล่งเสียงในลำคอแล้วก็กระตุกด้วยอย่างเงี้ยนะคะ จึงเรียกว่าโรคทูเร็ต อาการเริ่มตั้งแต่วัยเด็ก ก็เด็กก็ประมาณอย่างไม่เกินสิบแปดปีประมาณอย่างนี้นะคะพบในเพศชายมากกว่าเพศหญิงยังไม่ทราบสาเหตุที่แท้จริงแน่ชัดของโรคแต่ปัจจุบันเชื่อว่าเป็นความบกพร่องในการทำงานของสมองอย่างหนึ่งที่มีสาเหตุเกิดจากหลายปัจจัยรวมกันนะคะเช่นปัจจัยทางพันธุกรรมปัจจัยทางการทำงานของสมองหรือปัจจัยทางด้านจิตใจค่ะวันนี้จะมาพูดคุยกับผู้ที่มีประสบการณ์โดยตรงเลยนะคะคือท่านเป็นคนที่ดูแลลูกจากโรคทูเร็ตซินโดรมกันนี่แหละค่ะก็ฟังจากปากคุณพ่อเองดีกว่านะคะยินดีต้อนรับคุณสิทธิชัยใจเที่ยงหรือคุณรอดจากจังหวัดเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณรอดค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณเปิ้ลแล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังนะครับผม
ค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะที่มาแชร์ประสบการณ์เรื่องจริงๆที่เกิดกับลูกสาวนะคะเรื่องราวของลูกสาวในเรื่องของโรคทูเร็ตซินโดรมเดี๋ยวเราจะถามกันนะคะว่าเราสรุปได้ยังไงว่าเป็นโรคนี้ก็ให้คุณให้คุณรอดเล่าให้ฟังเลยดีกว่าว่าทำไมถึงทราบคะแล้วความเป็นมาเป็นยังไงกัน เล่าให้คุณผู้ฟังฟังสักนิดค่ะ
ครับผมครับผมอ่าเมื่อประมาณเดือนเดือนตุลาที่ผ่านมาฮะปีที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
ผมได้สังเกตเห็นว่าลูกลูกของผมอะมีอาการกระแอมตลอดทั้งวันนะฮะจนผิดปกติอะครับแล้วก็มีอาการท้องกระตุกเองนะฮะ
ค่ะ
อ่าช่วงแรกๆก็ยังไม่รุนแรงเท่าไหร่นะครับ อ่าเมื่อประมาณปลายเดือนพฤศจิกายนนะฮะมีอาการท้องกระตุกแรงขึ้นนะฮะแล้วก็ถี่ขึ้นนะฮะ ผมก็เลยพาลูกไปหาหมอที่คลินิกกุมารเวชที่ขอนแก่นนะฮะ หมอก็ได้ตรวจวินิจฉัยว่าลูกผมเป็นโรคอ่าทูเร็ตซินโดรมนะฮะ หมอบอกว่าให้ให้พ่อกับแม่ทำใจเพราะว่าโรคนี้ไม่มีทางรักษาและก็รักษาไม่หายนะต้องทานยาตลอดชีวิตนะครับ
อืม โอ้โฮ คุณหมอให้กำลังใจดีมากนะคะ <chuckles>
ครับ
อันนี้แอบแซวคุณหมอ <chuckles> ม
ใช่
คือมันเป็นอาการของโรคอะนะคะคุณหมอ ก็พูดตามทฤษฎีแบบนั้นนะคะว่ามันไม่มีทางรักษา
ใช่ครับ
แต่ทีนี้นี่ถาม ย้อนถามนิดนะคะคุณรอดว่าจริง ๆ เนี่ย เอ่อ ปกติเนี่ยเราจะเห็นว่าโรคเนี้ยจะเป็นตามแบบในส่วนที่มองเห็น ทีนี้พอเป็นที่ท้องเนี่ยเรามองไม่เห็น เรา เรารู้สึกได้ยังไงคะ เพราะน้องเจ็บหรือไงคะ ถึงได้
ก็เวลาเวลาน้องเปลี่ยนเสื้อผ้านะฮะ
อืม
ก็จะมีอาการท้องกระตุกเองคือกระตุกแรงมากนะฮะกระตุกแบบตึ๊บตึ๊บตึ๊บเหมือนแบบควบคุมไม่ได้ฮะ
อืม แล้วแล้วแล้ว
ครับแล้วก็
น้องบอกเจ็บไหมคะ น้องเจ็บด้วยไหม?
น้องน้องบอกไม่เจ็บแต่น้องบอกว่าไม่สบายท้อง
อ๋อ ค่ะ
ครับผม
อ๋อ ก็จึงไปตรวจนะคะ แล้วก็แพทย์ก็บอกสรุปได้เลย ตรวจพบเลยว่าเป็นโรค Tourette นะคะ หลังจากทราบว่าเป็น
ใช่ครับ
ทราบถึงปัญหาโรคนี้แล้วนะคะ คุณรอดทำไงต่อคะ มีใช้วิธีไหนดูแลลูกยังไงบ้างคะ?
ผม ครับพอหลังจากนั้นผมก็ไปค้นคว้าทางอินเทอร์เน็ตนะครับว่าโรคนี้คืออะไรนะฮะ
ค่ะ
ก็มีทางรักษาหายหรือเปล่าหรือไม่อะไรประมาณนี้โดยได้พูดคุยกับผู้ปกครองหลายท่านนะฮะที่มีโรคที่มีลูกเป็นโรคนี้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
มีมีทั้งวิธีฝังเข็มวิธีบำบัดด้วยสมุนไพรนะฮะบำบัดด้วยน้ำมันกัญชาหรือแม้กระทั่งศึกษาการขับสารประหลอดสารเนื้อกลัวออกจากร่างกายและสมองนะฮะแต่ว่าวิธีการต่างๆอ่ะมันยังไม่เหมาะกับลูกของผมเพราะว่าลูกผมมีอายุเพียงเจ็ดขวบเท่านั้นเองฮะยังเด็กอยู่นะฮะ
ค่ะ อุ๊ยยัง ค่ะ ยังเด็กน้อยอยู่เลยค่ะๆอืม
ใช่ฮะ ครับ ผมก็เลยพาพาลูกไปตรวจซ้ำที่ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์อีกครั้งนะฮะที่ขอนแก่นนะครับ
ค่ะ
เพื่อความมั่นใจฮะหมอก็บอกว่าลูกผมมีแนวโน้มอาจจะเป็นโรคทูเร็ตซินโดรมนะฮะ
อืม
ครับผมแล้วก็หมอก็ได้มีการตรวจคลื่นไฟฟ้าสมองนะฮะพอพอหลังจากนั้นหลังจากตรวจคลื่นไฟฟ้าสมองเสร็จคุณหมอก็ยังสรุปได้ไม่แน่ชัดเลยว่าลูกผมเป็นทูเร็ตซินโดรมหรือเป็นโรคอ่าเป็นโรคลมชักกันแน่ฮะ
ค่ะ อืมแต่เราไม่
หมอก็เลยให้ให้
ไม่เราไม่มีอาการชักนี่ใช่ไหมคะ?
นะ
ยัง
ไม่มีครับไม่มีอาการที่เกี่ยวกับอ่าลมชักเลยฮะแต่หมอก็ให้ยายากันชักมาทานมาทานอ่ามาทานเพื่อดูอาการไปก่อนแค่นั้นเองครับ
ไม่เคยอืม ค่ะ ค่ะ
ครับผม
อืม ค่ะ
แล้วระหว่างที่ที่ผมนั่งนั่งรอลูกตรวจคลื่นไฟฟ้าสมองฮะผมก็นั่งฟังรายการวิทยุย้อนหลังของคุณเปิ้ลนะครับ
อ๋อค่ะ
ที่ที่มีการสัมสัมภาษณ์แม่น้องฝันดีฮะเกี่ยวกับการรักษาโรคทูเร็ตนะครับ
ค่ะ เราเราเคยทำ
แล้วก็
ใช่ค่ะ ค่ะ
ใช่ใช่ครับแล้วก็แม่น้องฝันดีได้ให้เบอร์ติดต่อไปอะครับอ่าให้ให้สอบถามรายละเอียดการรักษาผมก็เลย
อืม
add ไลน์แม่น้องฝันดีไปฮะแล้วก็คุยรายละเอียดกัน
อืม อือ
ครับ
ฮึ
แม่น้องฝันดีก็เลยอ่าแนะนำให้ผมรู้จักกับหมอเมย์ครับ
โอ้โฮ ค่ะ อือเพราะ
ครับผม
ค่ะ ๆ ก
ผมก็เลย
็
<laughs> ผมก็เลย add ไลน์ไปหาหมอเมย์อีกครั้งหนึ่งครับขอขอความช่วยเหลือจากหมอเมย์อีกครั้งหนึ่งว่าอ่าให้ให้หมอเมย์ช่วยช่วยรักษาลูกผมหน่อยอะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ
หมอเมย์ก็ก็ได้ให้ผมอ่า
ค่ะ
เล่ารายละเอียดเกี่ยวกับอาการแล้วก็กรอกแบบฟอร์มเพื่อนำข้อมูลไปปรึกษากับดรอารยาฮะเพื่อสรุป
อืม
สารอาหารมาให้อะครับ
โอ้โฮ นี่เป็นแบบว่าหลายต่อมากเลย แต่แต่ต้องขอบคุณ
ใช่ครับ
ค คุณแม่น้องฝันดีนะคะ คุณแม่ของน้องฝันดีมาก ๆเลยเนี่ยและเป็นเหตุผลที่เราจัดกันน่ะค่ะรายการเนี่ย
ครับผม
เพราะว่าบางทีเราไม่มีความหวังอะ แล้วอย่างเนี้ย อย่างน้องยังเด็กอยู่อะ เจ็ด ขวบ เราจะไปทานสมุนไพร ไปบำบัดด้วยกัญชา ไป ข อะไรนะเอาสารปรอทขับ
ใช่ครับ
คืออย่างที่คุณ คุณรอดบอกอะ อุ๊ย เป็น เป็นลูกจารุณีก็ไม่ ไม่ให้เหมือนกัน เราเราก็ต้องหาวิธีที่ดีที่สุดนะคะ
ใช่ครับ <laughs>
แต่อันนี้จากคุณแม่น้องฝันดี
ครับผม
เอ่อ ไปถึง ผู้ที่ช่วยรักษาคือ อ หมอเมย์นะคะ คุณเมย์นะคะ ที่ศูนย์ เอ่อ ชลบุรีนะคะ ศูนย์ไทยธรรมชลบุรี แล้วก็ เอ่อ จนกระทั่ง ปัจจุบันเรามีตัวอัปเดตใหม่ ๆ ก็เลยส่งต่อ ดอกเตอร์อารยา เอาข้อมูลเพิ่มเติมอีกทีหนึ่ง เนี่ยค่ะ ถึงมันจะหลายต่อนี่คุณรอด เอ่อ เบื่อหน่ายไหมคะ กับการที่เราต้องคุยกับหลาย
อ๋อ
หลาย หลายขั้นตอนอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อไม่ไม่ละครับเพื่อเพื่อลูกผมผมผมทำได้มากกว่านี้ครับผม
ไม่นะคะ <chuckles> โอ้โฮ ชื่นใจจังเลยอะ ตบมือให้เลยนะเนี่ย
ครับ
แบบว่า แบบมัน มันต้องอย่างนั้นค่ะ แล้ว แล้ว แล้วเสร็จแล้วคุณเมย์อะค่ะ อืม หรือหมอเมย์ค่ะ แนะนำ แนะนำให้ทำยังไงต่อคะ ค่ะ
อ๋อก็ อ่าดรอารยาแล้วก็หมอเมย์นะฮะก็ได้สรุปสารอาหารให้ผมนะครับก็มีก็มีอ่า
ค่ะ
มีสเต็มเมกนะฮะทานทานสองเม็ดหลังอาหารเช้านะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีทอรีนทานสองเม็ดหลังอาหารเช้าเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีออริโซเทน อ่าหนึ่งเม็ดหลังอาหารเที่ยงแล้วก็เย็นนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีเฟชเชอร์ฟิตทานหนึ่งเม็ดหลังอาหารเที่ยงเย็นนะครับ
อืม
แล้วก็มีอีซี่สองเม็ดทานก่อนนอนนะฮะ
ค่ะ อืม
แล้วก็จะมีฟอสฟอรัสนะฮะหนึ่งเอ็มฮะผสมน้ำทานอาทิตย์ละหนึ่งครั้งครั้งละห้าซีซีอะครับ
อ อืม อ๋อ ฟอสฟอรัส ไอ้ตัว ตัว Homeo นะคะ Homeopathy นี่แหละที่บอกว่า
ใช่
เราโชคดีมากเลยค่ะที่ดอกเตอร์ยุ้ยเขาอะเป็น เรียกว่า เรียนแล้วก็ ทางด้านนี้โดยตรง แล้วก็ชำนาญนะคะ ในการจ่ายไม่ใช่แค่ ไม่ใช่แค่โรคอย่าง เท่านี้นะคะ ยังเป็นโรคเรื้อรังอันตรายอีกหลายๆโรค ซึ่งโฮมิโอมีส่วน ถ้ามาประกอบแล้วมันเสริมฤทธิ์กันแล้วมันช่วยได้ดีทีเดียวนะคะ ทีนี้เนี่ย เอ่อ ชื่นใจมากกับคุณรอดที่แบบว่าพยายามนะคะ หาแล้วก็พูดคุยแล้วก็ได้เนี่ย หลายตัวที่เราพูดมาเนี่ย มันหลายตัวจริงๆ อยากจะถามว่า เอ่อ เราอะไม่เป็นไรหรอกนะคะ ผู้ใหญ่ แต่ทีนี้น้องเนี่ย พอ พอต้องทานอย่างนี้ทุกวันเนี่ย น้อง น้อง น้องก็ยอมทานใช่ไหมคะ
ครับฮะก็
อืม
น้องรู้สึกว่าก็สู้นะฮะก็ทานยาวันละสิบเม็ดนะครับ
อืม โอ๊ย แต่ก็ตบมือให้ด้วยคุณลูกก็น่ารัก
เม็ดเม็ดใหญ่ๆทั้งนั้นเลยฮะ
ใช่ <chuckles> พอฟังแล้วเราก็รู้สึกแบบตายแล้ว
ครับผม
เออ ๆ ๆ เขาน่ารักอะนะคะ แบบว่าก็ ก็ยอมร่วมมือ อะไรเงี้ย น่ารักเชียว
ครับผม
ทีนี้หลังจากคุณรอดได้รับคำแนะนำจากคุณเมย์ ได้ใช้สารอาหารร่วมในการดูแลน้องแล้วเนี่ย รู้สึกว่า เอ่อ ผลเป็นยังไง อยากถามอะค่ะ มันมีการเปลี่ยนแปลงบ้างไหมคะ?
ก็มีอาการอาการอาการท้องกระตุกน้องก็หายไปนะครับแล้วก็ลูกมีมีมีความร่าเริงมากขึ้นนะฮะไม่ป่วยง่ายแล้วก็มีมีสมาธิมากขึ้นครับผม
อือฮึ โอ้โฮ ดีดีใจ
ก็รู้สึกเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงไปเลยครับ
<chuckles> เออ ดีใจค่ะ คุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังได้ยินอย่างนี้ดีใจด้วยไหมคะ
ผม
กับคุณพ่อที่เป็นห่วงลูกอยู่แล้วลูกอาการดีขึ้นเนี่ยค่ะ อยากถามว่าคุณรอดว่าใช้เวลาเท่าไรคะเนี่ยกว่าอาการต่างๆที่ ที่ ที่น้องเป็นอยู่หายเนี่ยค่ะ
ขอโทษทานตอนนี้ทานอาหารเสริมมามาสองเดือนฮะ
อืม สอง เดือนนะคะ สองเดือนถึงหายหรือว่าค่อยๆดีขึ้นคะ
ครับผม ค่อยๆดีขึ้นครับก็คือประมาณประมาณเดือนครึ่งเนี่ยน้องจะมีอาการกระตุกที่ที่ห่างออกก็คือไม่ไม่ถี่มากก็ไม่รุนแรงฮะแล้วก็พอพอเข้าเดือนที่สองเนี่ยน้องก็ก็หายเลยฮะไม่ไม่มีการกระตุกเลยครับ
อื ม อืม อืม ดีใจอะ <chuckles> เราแบบว่าถ้าเรามีกองกำลังให้มาตบมือกันให้สนั่นนะ ได้บอกว่าดีใจนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นลูกใคร ไม่ว่าจะเป็นปัญหาสุขภาพด้านใด คุณพ่อคุณแม่จะต้องมีความกังวลอย่างมาก นี่จารุณีเองไม่ได้มีลูกกันนะคะ แต่เรารักเด็กกันนะคะ พอทราบอาการแบบนี้เราก็รู้สึกทุกข์ใจไปด้วย ทุกครั้งที่
ครับใช่ครับ
นะคะ ที่ ที่เด็กๆเขาเป็นอะไรเขาบอกเราไม่ได้ละเอียดอะ เขาก็ เขา เราก็เป็นห่วง ก็ ก็ดีใจด้วยกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ซึ่งวันนี้คุณรอดก็สามารถดูแลลูกจนลูกสาวอาการดีขึ้น ทำหน้าที่คุณพ่อได้อย่างดีมากๆนะคะ ตามที่คุณรอดเล่าให้ฟังมาเนี่ยนะคะ ทีนี้อยากให้คุณรอดบอกวิธีค่ะในการดูแลสำหรับน้องที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคนี้นะคะ บางทีก็ไม่ได้เป็นที่เดียวกัน แต่ว่ามันเป็นโรคนี้เหมือนกันเนี่ย คือมันมีวิธีหรือเคล็ดลับหรือเทคนิคอะไรบ้างไหมคะ ที่แบบว่าจะดูแลน้องนะคะ
อ๋อก็มีนะฮะก็คืออ่าต้องมีวินัยในการทานอาหารเสริมนะเพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยน้องจะทานอาหารเสริมเยอะมากก็คือก็ที่กล่าวมาฮะก็คือสิบเม็ดนะฮะต่อวันใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมีมันจะเป็นทานเป็นช่วงเวลาฮะบางทีน้องจะอยู่โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยพ่อแม่ต้องใส่ใจในการที่จะติดตามว่าน้องทานยาหรือเปล่าที่โรงเรียนอะไรประมาณเนี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หลีกเลี่ยงภาวะเครียดกับเด็กนะฮะหากิจกรรมให้เด็กทำแบบสร้างสรรค์นะเล่นกีฬาวาดรูปอะไรเงี้ยฮะ
อื
เพราะว่าเด็กจะได้มีสมาธิมากขึ้นแล้วก็ตอนนี้ลูกผมวาดรูปสวยมากเพราะว่าผมใช้ศิลปะในการบำบัดด้วยครับ
ม อ๋อเหรอคะ อืม เห็นไหมล่ะ ดูสิ คุณพ่อแบบว่า <chuckles> สุดยอดเลยอะ แล้วเมื่อกี้
ไม่เชื่อฮะว่า ปปฏิหาริย์จะมีจริงครับ
อ๋อค่ะมัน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 หลายอย่างค่ะปาฏิหาริย์มันจะเกิดจากการเชื่อกันนะคะเกิดจากความศรัทธาเกิดจาก
ใช่ครับ ใช่ครับ
คือบางทีอ่ะคุณรอดอย่างอย่างตัวโฮมิโอเนี่ยค่ะเราก็มีตัวยาแล้วเราก็ใส่ในขวดน้ำนะคะแล้วมันจะต้องทุบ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 บางคนเนี่ยเขาก็รู้สึกเขาไม่รู้จักเขาไม่รู้จักแล้วเขาไม่เรียนรู้แล้วเขาก็ไม่เชื่อเพราะเขาเห็นมันเป็นขวดน้ำเป็นน้ำเฉยๆเขาก็ไม่เชื่อค่ะคนที่ไม่เชื่อเขาก็เขาเขาก็ไม่ได้สัมผัสในสิ่งที่เราเรียกกันว่าปาฏิหาริย์เนี่ยค่ะเพราะว่าเพราะว่าดอกเตอร์อารยาค่ะคืออย่างที่บอกเมื่อกี้นี้เล่าเกริ่นๆไปโรคที่เป็นโรคเรื้อรังเป็นโรคที่หลายๆท่านคิดว่า
ครับ ครับ ใช่ครับ
ไม่หายแน่อย่างเงี้ยนะคะอย่างเช่น คุณหมอปล่อยให้ให้มาอยู่กับครอบครัวแล้วให้มาแบบทำทำใจกันแล้วก็รอวันตายพูดอย่างนั้นน่ะนะคะคือ
ครับ
ก็หลายๆรายที่ที่ทางไทยธรรมโดยดอกเตอร์อารยา สามารถนำตัวโฮมิโอพาธีเนี่ยเข้ามาเสริมกันแล้วก็ช่วยได้แบบเราดีใจมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นปาฏิหาริย์ตรงนี้พี่ต้องขอบคุณคุณรอดมากๆเลยที่
ครับผม
เราร่วมมือร่วมแรงกันแล้วก็ใช้ความเชื่อใช้ความศรัทธาแล้วใช้ เคล็ดลับอย่างที่คุณรอดบอกเมื่อกี้นี้ว่า ต้องมีเขาเรียกมีวินัย ต้องทานให้ตรงทานสม่ำเสมอใส่ใจนะคะตรงนี้ก็ ก็ก็อยากบอกคุณผู้ฟังค่ะว่า ผู้ที่ป่วยเป็นโรคนี้นะคะ Tourette Syndrome ก็ฟังเรื่องราวจากคุณรอดมาเนี่ยก็จะ ก็จะ พอน่าจะพอมีกำลังใจขึ้นนะคะอย่างเราเล่ากันไปตั้งแต่แรกแล้วว่าเอ่อมักจะเป็นตอนช่วงเข้าสู่วัยรุ่นนะคะเป็นตั้งแต่เด็กจน มักจะเป็นในเด็กแล้วก็เข้าสู่ช่วงวัยรุ่นอาการอาจหายไปเองเมื่อโตเป็นผู้ใหญ่นะคะแต่ถ้าไม่หายเนี่ยมันก็เป็นโรคที่กวนเหมือนกันแล้วก็ เอ่อเสียบุคลิกเสีย อะไรหลายๆอย่างทางด้านจิตใจด้วยนะคะบางทีบางท่านบางคนที่เป็นโรคนี้ก็เจ็บด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้พอ เอ่ออายุมากขึ้นถ้าเราไม่ได้มีการรักษามันก็อาจจะยังมีโรคอาการของโรคหลงเหลืออยู่ได้นะคะก็ยังไงก็ก็ควรไปพบแพทย์นะคะเพื่อทำการรักษาให้ถูกต้องแต่ว่าท่านที่ฟังแล้วก็เจอปัญหาเดียวกันนี้เนี่ยแล้วก็ฟังเรื่องของคุณรอดกับน้องนะคะซึ่ง เป็นลูกของคุณรอดอายุเจ็ดขวบเองก็สามารถที่แบบจะ ดูแลกันได้โดยที่คุณรอดเป็นคุณพ่อที่ โอ้ number one เลยคุณพ่อคนดีที่หนึ่งนะคะทีนี้เอ่อถ้าถ้าคนหรือถ้าคนที่เขาเป็นนะคะคุณผู้ฟังที่ฟังฟังกันอยู่แล้วก็เจอปัญหาเดียวกันแบบนี้เขาอยากปรึกษาคุณรอดอย่างเงี้ยคุณรอด ยินดีไหมคะแบบแบบคุณแม่น้องฝันดีอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ยิน
อ๋อยินดีครับยินดี
ได้ทางไหนบ้างคะติดต่อได้ทางไหนบ้าง
ก็มีทางทางหมายหมายเลขโทรศัพท์นะฮะศูนย์แปดเก้านะฮะ
ได้เลยอืม ค่ะ
ศูนย์สองศูนย์เจ็ดหกเก้าสี่ฮะตัวนี้ add add ไลน์ได้ด้วยนะครับ
แอดไลน์ด้วยเป็นเบอร์ไลน์ด้วย ไอ ดี ไลน์ด้วยนะคะขออนุญาตทวนนะคะ
ครับผม ครับผม
ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด หก เก้า สี่ นะคะ
ครับผม
ค่ะ ก็ใครที่ เอ่อ มีลูกหรือว่าตัวเองมีอาการนะคะ เป็น Tourette Syndrome เนี่ย ก็คุณรอดบอกยินดีนะคะ โทรพูดคุยกันได้ เพราะว่ามันดีกว่าที่เราจะนั่งเสียขวัญอยู่คนเดียวอะ <laughs> นะคะ ก็ เนื่องจากแพทย์เนี่ยนะคะ ยังไม่พบสาเหตุที่แน่ชัดของการเกิดโรคนี้นะคะ Tourette Syndrome เนี่ยจึงยากที่จะป้องกันได้อย่างชัดเจน แต่ผู้ที่มีประวัติคนในครอบครัวเป็นโรคนี้อาจปรึกษาแพทย์เพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับความเสี่ยงของโรคได้ หรือลองพูดคุยกับคุณรอดนะคะ ตามเบอร์ทวนอีกทีก็ได้ค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด หก เก้า สี่ นะคะ สำหรับคำแนะนำวิธีการดูแลเพิ่มเติม ก็ต้องขอบคุณคุณรอดมากๆเลยค่ะ แล้วก็ดีใจกับน้องด้วยนะคะ ดีใจกับคุณรอด ดีใจกับครอบครัวด้วย สำหรับการที่ เอ่อ น้องหาย แล้วก็แถมยังวาดรูปเก่งขึ้นอีก วันหลังเอามาอวดกันนะ
ครับผม
<laughs> ค่ะ ก็อยากเชียร์น้อง เพราะว่านี่ตัวเองก็เป็นคนชอบ ชอบศิลปะเหมือนกันนะคะ ค่ะ ก็โอกาสคงมีโอกาสนะคะ ได้สนับสนุนกันค่ะ เอ่อค่ะ
ครับผม
ขอบคุณมากๆเลยอะค่ะ ที่วันนี้มาแชร์ประสบการณ์ดีๆกัน แล้วก็อยากจะให้คุณรอด เอ่อ เอ่อ เขาเรียกว่า ช่วยคนอื่นๆต่อๆกันไปด้วยนะคะ ก็ขอให้พลังบุญที่แบบว่าได้ช่วยคนอื่น ก็ทำให้ ครอบครัวชีวิต แล้วก็น้อง เอ่อ มีแต่ความสุข มีแต่ความเจริญ แล้วก็ประสบแต่โชคดีในทุกๆเรื่องยิ่งๆขึ้นไปนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้
ขอบคุณครับ
ค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆค่ะ สำหรับประสบการณ์ดีๆ ข้อมูลดีๆในวันนี้ค่ะ แล้วเราพบกันใหม่นะคะ ขอบ ขอบคุณมากค่ะ คุณรอดค่ะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีคุณเปิ้ลครับสวัสดีครับผู้ฟังครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีโชคดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
โอ้สำหรับวันนี้นะคะ นี่เป็นเรื่องจากจิตใจคุณพ่อเลยนะคะ คุณสิทธิชัยใจเที่ยงหรือคุณรอดนะคะ ก็มีลูกสาวน่ารักค่ะ ลูกสาวน่ารักอายุเจ็ดขวบ แล้วเธอก็แบบว่าในความน่ารักนี่พอ ป่วยหรือเป็นอะไรขึ้นมานี่คุณพ่อก็แทบจะขาดใจอะนะคะ คือพอได้ช่องทาง ก็ สมดังเจตนาที่เราจัดรายการกันนี้ก็มีการถามกันไปกันมา แล้วเราก็ช่วยกันได้ ตัวเองก็รู้สึกเบิกบานเนี่ยนั่งหน้าบานอยู่เนี่ยค่ะ ก็ขอบคุณคุณรอดอีกครั้งค่ะ เอ่อสำหรับรายการของเราช่วง Change by ไทยธรรม ชีวิตใหม่ที่ไทยธรรมตอนนี้หมดลงแล้วค่ะ คุณผู้ฟังท่านใดมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพไม่ว่าด้านไหนนะคะ หรืออยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถโทรเข้ามาปรึกษากันได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม หก สาม เเจ็ดหกเก้าเก้า หรือ ศูนย์แปดห้า เก้าสองศูนย์ หกหกศูนย์เก้า หรือเข้ามาร่วมกลุ่มกับพวกเราได้ที่ วี อาร์ ไทยธรรมบน Facebook หรือจะเขียนเข้ามาถามตรงๆได้นะคะที่ ไทยธรรม alliance at hotmail dot com และง่ายๆอีกช่องทางหนึ่งค่ะ แอดไลน์มาได้เลย พิมพ์ แอท ไทยธรรม ไทยธรรมสะกด T H A I D H A M ค่ะ พวกเรายินดีเสมอที่จะให้คำปรึกษาและร่วมแบ่งปันประสบการณ์กับทุกท่าน ฝากติดตามใน YouTube ไทยธรรม Alliance ภาษาไทยเนี่ยค่ะ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ เราจะได้เป็นทีมใหญ่ๆใหญ่ๆขึ้นเพื่อที่จะช่วยกันร่วมกันดูแลสุขภาพ ปัจจุบันนี้คือถ้าไม่สบายหรือป่วยเป็นอะไรบางทีก็ทั้งรถติดทั้งค่าใช้จ่ายทั้งอะไรต่ออะไรมันมันมากมายเหลือเกินนะคะ ถ้าเราช่วยกันได้ก่อน เราก็อยากจะทำค่ะ ก็กดไลค์กดแชร์นี่ก็สำคัญค่ะ มันทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเอ่อขยายการดูแลไม่มีการปิดกั้นน่ะนะคะ หมายถึงมันมันก็จะมีการช่วยกันได้ดีมากขึ้นค่ะ ก็ขอบคุณล่วงหน้านะคะ กลับมาพบกันใหม่กับ Change by ไทยธรรมชีวิตใหม่ที่ไทยธรรมในสัปดาห์หน้าค่ะ แต่อีกสักครู่นะคะ เดี๋ยวพบกับ ดีเจพี่ยุ้ยในช่วงสารพันคำตอบกับพี่เปิ้ลจารุณีสักครู่เดียวค่ะ
Change by ไทยธรรม ชีวิตใหม่ที่ไทยธรรม โดยไทยธรรม อัลไลแอนซ์
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Fisher Fish จากน้ำมันปลาสกัดเข้มข้น ปริมาณกรดไขมัน ดี เอช เอ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และกรดไขมัน อี พี เอ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไทยทำ อัลไลแอนซ์ ผู้นำนวัตกรรมสุขภาพและความงาม คิดถึงสุขภาพและความงาม คิดถึงไทยทำ อัลไลแอนซ์ โทร ศูนย์สอง สามหกสาม เจ็ดหกเก้าเก้า หรือ ศูนย์แปดห้า เก้าสองศูนย์ หกหกศูนย์เก้าสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโบวิส จากไบฟิโดแบคทีเรียลลองกุ้ม ผงโยเกิร์ตและอินูลิน ไทยทำ อัลไลแอนซ์ ผู้นำนวัตกรรมสุขภาพและความงาม โทร ศูนย์สอง สามหกสาม เจ็ดหกเก้าเก้า หรือ ศูนย์แปดห้า เก้าสองศูนย์ หกหกศูนย์เก้าสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Grape Seed Oil Plus Grape Skin Extract จากสารสกัดจากเปลือกองุ่น สารสกัดจากเมล็ดองุ่น น้ำมันเมล็ดองุ่น และวิตามินซี ไทยทำ อัลไลแอนซ์ ผู้นำนวัตกรรมสุขภาพและความงาม โทร ศูนย์สอง สามหกสาม เจ็ดหกเก้าเก้า หรือ ศูนย์แปดห้า เก้าสองศูนย์ หกหกศูนย์เก้า